งานก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะ แล้วพวกเราหายไปไหนกันหมด
ตื่นเช้าอันสดใสมาทำงานที่เรารักดีกว่า แล้วเมื่อไหร่เขาจะรักเราบ้างนะอ้อใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลครับ อ๋อ งานใหญ่ซะด้วย โอเคครับ 31 มีนาคม โอเค ลุย
อย่างที่ว่าไปนะคะ และอย่าลืม connect มาเจอกันที่โครงการ BUCATalent X นะ บอกเลยว่าปีนี้เล่นใหญ่กว่าที่เคยแน่นอน ดังนั้นอย่าลืมมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย Engagement พุ่งแน่นอนพี่สาว แล้วมาเจอกันที่ค่ายนะคะ น้องๆรัก
งานนี้แหละได้แน่ เออขยับซ้ายสักหน่อย เล็งสิ layer นี้แหละ ขยับขึ้นมาหน่อย ดี นี่แหละ ใส่ stroke ปาดซ้าย ขวา งานนี้โดน เด็ดแน่นอน save
โอ๊ยฝุ่นนี่พรุ่งนี้ออกกองต้อง clean หน่อย นี่กลิ่นอะไร อ๋อกลิ่นปากนี่เช็ดต้องเช็ดต้องเช็ดแล้ว นี่มัน
มาแล้วสินะ
โหย มาแล้ว passion ที่เรารัก
กว่าจะมากันได้นะ น้องๆน่ะเริ่มมากันแล้ว พวกเธอพร้อมหรือยัง
Organize and Operation Management พร้อมครับ
Public Relation and Digital Marketing พร้อมค่ะ
Media Production พร้อมครับ
Visual Art and Special Technique พร้อมค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BUCAVERSE เราพร้อมที่จะส่งแบบทดสอบให้กับพวกคุณแล้ว แล้วพวกคุณล่ะ
พร้อมหรือยัง
ต้องพร้อมแล้วสิ สุดยอด